โรงเรียนอะไรคะ อาไซอ๋อเหนื่อยไหมลูก ตื่นนอนกิจตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตี 3:30
ตี 3:30สนุกไหมล่ะวันนี้
สนุกค่ะ
เออ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
เข้าร่วม100%
วันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมกีฬาของเรา
สนุกค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่มีกีฬาเครือข่ายของเรา
ตื่นเต้นและอยากให้มีทุกปีสนุกสนาน
ตื่นเต้น เนาะ
เอาผ้าไหมมาโชว์เป็นการสร้างสรรค์ผลงานผ้าไหมลวดลายอ่ะลวดลายมงคลบนผืนผ้าไหมเราก็มานำเสนอ
อืม
อยากให้มีลูกมีทั้งงาน กีฬาเครือข่ายแล้วก็งาน academy นะ อยากให้หนูๆได้ฝึกทักษะในการเล่นกีฬาลูก
ความพร้อมเพรียงของนักกีฬา ความตระการตาของกระบวนพาเหรด บ่งบอกถึงความสามัคคี ความมีระเบียบ ความร่วมแรงร่วมใจ ในการจัดกีฬาครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ขัดเกลาความประพฤติให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพามาชมกิจกรรมการเปิดการแข่งขันกีฬาเครือข่ายลำดวนเกมครั้งที่ 1 ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านอู่โลก ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ จะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ
โดยการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานักเรียนด้านสุขภาพพลานามัย โดยใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อกลางตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข
กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ มิตรภาพไร้พรมแดนนะครับแพ้ชนะเรากำลังจะ
กิจกรรมกีฬาเครือข่ายลำดวนเกมในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 1 โดยมีนักเรียนทั้ง 19 โรงเรียน 5 ตำบล ในเขตอำเภอลำดวน ได้มาทำการแข่งขันโดยแบ่งเป็นรอบคัดเลือก ในวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2567 ได้ดำเนินการแข่งขันเป็น 2 โซน อันได้แก่ โซนเหนือ จำนวน 9 โรงเรียน และโซนใต้ จำนวน 10 โรงเรียน ประกอบไปด้วยกีฬา 5 ชนิด ได้แก่ ฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง วอลเลย์บอลหญิง ตะกร้อชาย และเปตองผสม พร้อมทั้งกรีฑาในรุ่นอนุบาล รุ่น ป.1 ถึง ป.3 รุ่น ป.4 ถึง ป.6 และรุ่นมัธยมตอนต้น เดี๋ยวเราจะพาไปฟังความรู้สึกของผู้จัดกิจกรรมและผู้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้เล่าถึงความเป็นมาหรือวัตถุประสงค์ของการจัดกีฬาในครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไรคะ
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมกีฬาในครั้งนี้นะครับก็ริเริ่มจาก ทีมคณะกรรมการบริหารเครือข่าย ที่มีแนวคิดที่จะริเริ่มนะครับเรื่องของการจัดกิจกรรมกีฬาในระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเราว่างเว้นมาหลายสิบปีก็อยากจะให้ลูกหลานเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนอกจากงานวิชาการ
ท่านคิดว่ากีฬาเครือข่ายในครั้งนี้จะมีส่วนช่วยส่งเสริมนักเรียนในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ส่งเสริมในเรื่องของความรู้รักสามัคคีซึ่งกันและกัน เรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยโดยเฉพาะมิตรภาพ สำคัญ กว่าสิ่งใดๆนะครับ แล้วก็ได้เห็น พัฒนาการของลูกหลานเรานะครับที่นอกเหนือจากงานวิชาการนะครับวันนี้ก็เห็นภาพรวมทั้ง19โรงในเรื่องของ ความสามัคคีกลมเกลียวความเป็นหนึ่งเดียวของอำเภอลำดวนเรา
อยากให้ท่านเล่าความรู้สึกที่มากิจกรรมในครั้งนี้บ้างคะ
อ๋อครับคือการได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้จริงๆก็รู้สึกภูมิใจมากและก็ดีใจที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งคือโรงเรียนพนาสนวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนในอำเภอลำดวน นะครับ แล้วก็ตำบลอู่โลก โรงเรียนเราสังกัดอยู่แล้วก็มาเห็นความสมัครสมานสามัคคี ของเครือข่าย ประถมลำดวน แล้วก็เห็นความสามารถของนักเรียน ที่ สามารถ แสดงความศักยภาพด้านกีฬาได้เต็มที่นะครับทั้งการร้องการเต้นการเล่นกีฬาถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ นักเรียนได้แสดงความสามารถได้เป็นอย่างดีครับ
ก็มีการร่วมขบวนพาเหรดนะคะตั้งแต่เช้าแล้วก็มีการแสดง ของนักกีฬาทุกๆโรงเรียนนะคะมีความสวยงามมากแล้วก็พร้อมเพรียงกันมากค่ะแล้วก็ สำหรับคุณครูเองนะคะได้เป็นกรรมการในการแข่งขันกรีฑานะคะ
ให้เด็กๆได้รู้จักการเล่นกีฬามีการรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยแล้วก็ทำให้เด็กได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยค่ะ
ภูมิใจมาก ที่มีกีฬา
ชอบหรือประทับใจอะไรในงานนี้บ้างคะ
ทุกรายการที่มีการแข่งขัน
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศ2วันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
บรรยากาศ2วันนี้เหรอ เด็กน้อยคึกคืนนี่ลูก คนเยอะ คนมาเยอะทั้งผู้ปกครองมาเชียร์ลูกเนาะมาวิ่ง เยอะมาก
บรรยากาศการค้าขายเป็นอย่างไรบ้างคะ
บรรยากาศการค้าขายเหรอ ก็คึกคืนดีนะบรรยากาศดีนะ ที่สวยด้วย ชอบ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมคะ
อยากให้มีลูกมีทั้งงาน กีฬาเครือข่ายแล้วก็งาน academy นะอยากให้หนูๆได้ฝึกทักษะในการเล่นกีฬาลูก เห็นไหมได้เก่งจึงมืออาชีพเนาะ นั่นแหละ
สำหรับการจัดกิจกรรมกีฬาเครือข่ายในครั้งนี้ แม้จะเป็นปีแรก เราก็เห็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นของทุกภาคส่วนที่ได้ให้การสนับสนุนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเด็กๆต่อไป